จะขัดตามซอกหรือว่าขัดเข้ามุมเล็กๆ ใช้ในงานเหล็ก ขัดสี ขัดสนิม ขัดชุดสีพลาสติก อะคริลิก พี วี ซี เราสามารถขัดได้หมดเลยครับ ด้วยเครื่องขัดกระดาษทรายของทั้งแบรนด์ DCA รุ่น เอ เอส บี ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เอส เป็นเครื่องขัดกระดาษทรายทรงสี่เหลี่ยมขนาดเล็ก เราเลยสามารถใช้ในการขัดตามซอกตามมุมเล็กๆ แบบนี้ได้ดีครับ และตัวเครื่องเราสามารถเสียบปลั๊กใช้งานกับไฟบ้านได้เลย ไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่หมดนะครับ สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ทั้งวันเลยครับ ตัวมอเตอร์เองก็จะเป็นขนาด สองร้อยสี่สิบ วัตต์ และมีอัตราในการสั่นสะเทือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ครั้งต่อนาที เราเลยสามารถลุยงานหนักๆ อย่างเช่นในการขัดเปิดผิวหน้าไม้ ขัดลบขอบลบมุมต่างๆ ตัวนี้สามารถทำได้หมดเลยครับ ในส่วนของสายไฟที่ให้มาเนี่ยก็จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณสองเมตรเจ็ดสิบ ถือว่ามีระยะในการทำงานที่ไกลเลยครับ สวิตช์เปิดปิดตัวเครื่องก็จะมียางหุ้มกันฝุ่นมาให้ แล้วก็จะมีรูระบายอากาศมาให้รอบตัวเครื่องเลยครับ ในส่วนของมือจับเนี่ยก็จะมียางกันลื่นนะครับ เวลาเราจับจะรู้สึกว่ากระชับถนัดมือดีครับ ที่มือจับเนี่ยจะไม่ได้เล็กหรือว่าใหญ่จนเกินไปนะครับ เราสามารถจับได้ถนัดมือ เหมาะสำหรับคนเอเชียอย่างเราเลยครับ ในส่วนของแรงสั่นสะเทือนเวลาที่เราใช้งานนะครับ ก็อาจจะมีส่งมาถึงที่มือของเราบ้าง แต่ก็ไม่ได้รุนแรงถึงขนาดจะทำให้มือของเราล้าหรือว่าชา ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานต่อเนื่องนานๆได้อยู่ครับ น้ำหนักโดยรวมของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโล ถือว่าเบาเลยนะครับ แล้วก็การทำงานของเขาเนี่ยจะเป็นแบบสั่น ไม่ใช่การหมุนแบบเครื่องเจียร์ทั่วๆไป ซึ่งเราสามารถควบคุมตัวเครื่องได้ง่ายกว่า ไม่สะบัด แล้วก็มีความปลอดภัยมากกว่าด้วยครับ ส่วนข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวเครื่องจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส ขนาด หนึ่งร้อยสิบคูณหนึ่งร้อย มิลลิเมตร ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้งานร่วมกับแผ่นขัดกระดาษทรายทั่วๆไปที่มีขายตามท้องตลาดได้เลยครับ เพียงแค่เราตัดกระดาษทรายเผื่อความยาวเอาไว้เล็กน้อย เอาไว้ล็อกกับตัวเครื่องครับ ข้อดีตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกใช้กระดาษทรายอะไรก็ได้ที่มีขายตามท้องตลาด ไม่ว่าจะเป็นงานไม้ งานเหล็ก พลาสติก เราสามารถขัดได้หมดทุกวัสดุทุกพื้นผิว เพียงแค่เราเปลี่ยนกระดาษทรายให้เหมาะสมกับวัสดุที่จะขัดเท่านั้นเองครับ ในการถอดเปลี่ยนแผ่นกระดาษทรายก็สามารถทำได้ง่ายๆ ตัวกระดาษทรายเองราคาก็ถูกด้วยครับ สำหรับตัวเครื่องนะครับ ตอนที่ผมได้มาเนี่ยราคาไม่ถึง หนึ่งพัน แต่ว่าราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามโปรโมชั่น หากอยากรู้ราคาณปัจจุบัน หรือว่าอยากได้เจ้าตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดปักตะกร้าไว้ให้ครับ สำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ